เรียกได้ว่านะคะ ออกไปยืนแค่ประมาณ 2-3 นาทีเข้ามาอาจจะหน้ามืด <laughs> แดดแรงมากนะมาแล้วนะคะผม บ้านพีทีมาและบ้านแดงก็น่าจะมาแล้วเนาะ
ครับผม
<coughs> โอเค เริ่มเลยนะคะ1 2 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ทั้งลูกค้าบ้านฟ้าบ้านแดงแล้วก็บ้านพีทีนะคะ ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมงนะคะ อยู่กับหน้าร้านนนทบุรีเหมือนเดิมนะคะลูกค้านี่วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนาะขอแจ้งโปรโมชั่นของร้านเราตอนช่วงนี้ก่อนละกันนะคะลูกค้า2แบรนด์นะคะที่ลดราคาอยู่ตอนนี้นั่นก็คือแบรนด์ที่1เลย Makita นะคะลูกค้าลด 5% นะคะทุกรายการเลยนะครับแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งนะคะเป็นไดโม นะคะลูกค้าลด 10% ทุกรายการเหมือนกันนะคะลูกค้าถ้าใครมี plan จะซื้อ แบรนด์ไหนนะก็รีบมาซื้อได้เลยเพราะว่าน้องมีสิทธิ์จำนวนจำกัดนะคะลูกค้ารีบมาซื้อได้เลยนี่ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะวันนี้เราก็อยู่กับ นี่ดูแล้วน่าจะเป็นกระติกน้ำแข็งนะคะหรือว่า cooler เนาะ เรียกได้ว่า เหมาะกับอากาศช่วงนี้มากเลยนะลูกค้าเหมือนจะเข้าหน้าร้อนอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะร้อนมากนะลูกค้าแดดนี่คือโอ้โห แรงมากผาดผิว แสบอยู่เหมือนกันนะคะลูกค้า
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าร้อนแบบนี้นะคะเราก็ อย่าให้ใจเรามันร้อนไปด้วยนะคะลูกค้าหาน้ำเย็นๆกินแล้วพลาดไม่ได้นะคะกับกระติกน้ำแข็งเนาะใส่น้ำแข็งก็ได้นะหรือว่าจะใส่น้ำแข็งแล้วก็แช่น้ำหวานๆเย็นๆไว้ในกระติกน้ำแข็งก็ได้วันนี้
อืม
เลยหยิบ2ตัวมาแนะนำให้ลูกค้าดูนี่2แบรนด์นะคะนั่นก็คือ Makita แล้วก็ Milwaukee เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวนะคะจะ มีช่องยังไงหรือว่าสามารถเก็บความเย็นอะไรได้ยังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลย
ครับผม
นะคะเหมาะมากกับช่วงนี้ลูกค้าต้องมีไว้ตัวไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูขอเริ่มไปที่น้อง
ใช่ครับ
makita ก่อนเลยนะคะลูกค้านี่เลย ตัวนี้เห็นไหมแพน
เห็นครับ
ตัวน้องmakita จะเห็นได้ว่าทรงของเขานะคะ นี่ก็คือ เป็นสี ตามแบรนด์ของเขาเลยเห็นไหมคะลูกค้านี่เป็นสีตามแบรนด์ของเขาเลยแบบนี้เลยเนาะสีเขียวนะคะนี่ด้านหน้าของเขานะคะก็ จะสลักชื่อmakita ตรงนี้มาให้เลยนะคะเป็นนูนๆแบบนี้ขึ้นมาเลย
นะครับ
แล้วก็ที่จับของเขานะคะลูกค้าก็จะเป็นมนๆแบบนี้นะเอาลงไปก็ได้ นะคะหรือจะยกขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะ
อันนี้ทรงเหมือนกับกล่องเครื่องมือเลยนะครับ
ทรงเหมือนกับกล่องเครื่องมือเลยเนาะพี่แพน
ใช่นะครับแล้วก็สามารถสแต็กนะครับไปบนกล่องเครื่องมือได้ด้วย เรียกว่าออกไป งานแบบว่าเข้าไซต์งานนะครับสามารถเอาตัวนี้เนี่ยนะครับสแต็กติดไปกับเครื่องมือได้เลย
ครับผม
พกน้ำเย็นๆนะครับเครื่องดื่ม่เย็นๆเนี่ย
ใช ใช่ครับ
กินแบบว่าอากาศกำลังร้อนๆนะครับกินโอ้โหรู้สึกแบบชื่นใจขึ้นมาเลย
ใช่ สดชื่นชื่นใจ
อ่า
ตัวนี้นะคะน้องเป็นไทสี่ นะ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นตัว 18 ลิตรนะคะลูกค้าเดี๋ยวให้ดูรอบข้างก่อนนะอย่างที่บอกเนาะพี่แพนกล่องหน้าตาน้องคล้ายๆกล่องเครื่องมือเลย
ครับ ใช่ครับนะครับเหมือนกันเลยนะครับ
ครับ ใช่ นี่อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะลูกค้าตรงนี้เนี่ยก็สามารถนำไปวาง บนล็อกนะคะแล้วก็ สมมติยังไงนะ แล้วก็มาล็อกขึ้นอย่างนี้ก็ได้ก็เป็นกล่องเครื่องมือข้างล่างอย่างนี้นะคะลูกค้าล็อกตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถเอามา
ใช่นะครับ
ล็อกต่อกันได้เลยนะนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวพี่แพนกำลังไปหยิบมาให้ลูกค้าดูนะคะว่ามันสามารถ จะเชื่อมต่อ กล่อง2กล่องยังไงนะคะลูกค้านะนี่เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านข้างแบบนี้เนาะ ยังไงดีคะพี่แพน
เดี๋ยวลองนะครับน้อง
ครับผมอันนี้เป็นกล่องเครื่องมือนะคะลูกค้า น่าจะเป็นไซส์เล็กสุด
ไทยหนึ่ง
ไซส์1นะคะลูกค้า
นี่ ถ้าเราจะสแต็กเนาะเราก็เปิด สีด้านออกมาก่อนนะครับ
ครับผม
วางลงไปให้ลงล็อกนะครับน้องหนิง
ค่ะ
ตรงยังครับ
ลงแล้วค่ะผมลงอย่างหน้าลงแล้วลงแล้ว แบบนี้ใช่ไหม
กลับด้านน้องหนิง
พอแล้วค่ะ
นี่ฟึบ
เมื่อกี้มุกค่ะมุก
หมุนมานะครับ
ครับผม
นี่เลย ทีนี้ถ้าเราจะ stack เนี่ยเราต้องยก
ค่ะ
ตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ตีเข้าไปเลยน้องหนิงลองดู
ตรงนี้นะคะลูกค้านี่กลับมา นี่เราก็ยกขึ้นมาแล้วเราก็
กดเข้าไปนะครับ
ปิดไปแบบนี้เลยค่ะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะลูกค้าเลื่อนดันน้องขึ้นมาแบบนี้ล็อกนะคะมีด้านข้างด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้ครับผม
อันนี้พี่ช่างสายmakitaน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับวิธี
ใช่
stack กล่อง
แบบนี้เลย
เรียบร้อย
แล้วเวลายกไปไหนนี่ แบบนี้เลยนะ
ไงฮะ หนักเครื่องมือด้านล่างนะครับ
แบบนี้เลยนะคะไม่มีหลุดนะลูกค้าแต่ว่าหนักนิดนึงนะคะมา
ครับ
stack กันได้แบบนี้เลยโอ้โหสุดยอดเลยนะคะลูกค้า นี่ก็คือได้กับทุกกล่องเครื่องมือของเขาเลยนะ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาเปิดข้างในกันดีกว่า
อึดอึดอึด
นิดนึงนะคะ
อึด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยอย่าน้องดื้ออ่ะ ได้อยู่ได้อยู่
แข็งไหมฮะน้องหนิง
นิดนึงค่ะ
ออกไหม มาเดี๋ยวพี่ช่วยเปิด
ตัวนึงค่ะพี่แพนช่วยตัวนึง น้องดื้อนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นตัว18ลิตรนะคะลูกค้า อ๋อ นี่ลูกค้า อันนี้เป็นด้านในนะคะ
ใช่ครับนะครับ
นี่ก็จะเป็นสีขาวด้านในก็ยัง สลักแบบนี้มาให้
ครับผม
สวยนะพี่แพน
มีคำว่าmakita ด้วยนะครับ
ใช่ สีเขียวตัดกับขาวด้านในลูกค้าสวยมาก นี่
ทำมาเป็นโครงสร้างกระติกเลย
ใช่เป็นกระติก
เก็บความเย็นเป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ครับ ด้านในนะคะนี่มีสายแบบนี้มาให้อันหนึ่ง
ครับผม
รู้สึกจะไว้สะพายด้านข้างเนาะ
ใช่ครับ
สายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อันนี้แบบว่าถ้าอยากเอาไปแค่กระติกเนี่ยนะครับสะพายแยกได้ด้วย
ครับผม ก็จะมี ช่องใส่ของเขาเนาะ
ใช่ครับนะครับ
นี้นะคะ
อันนี้ความจุ 18 ลิตรนะครับอันนี้เขาก็จะบอกสเปคมาเลยนะครับว่า
18ลิตรครับ
สามารถเก็บน้ำได้เท่าไหร่นะครับ ขวด 350 มิลลิลิตรเนี่ยนะครับสามารถเก็บได้ถึง 30 ขวดเลย อันนี้คือความจุนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นขวด 500 มิลลิลิตรเนี่ยนะครับ
ครับ
500 ml เนาะก็จะได้ 20 ขวดเลย
โอ้โห
และถ้าเป็นขวดใหญ่เลยนะครับ 200 ml เนี่ยนะครับ
ค่ะ ครับผม
เก็บได้ถึง 4 ขวด
อือห
นะครับ
ือ
นี่
โห
เหมือนในรูปเลยนะครับแช่
ค่ะ
น้ำแข็งนะครับเอาให้เย็นแบบฉ่ำๆไปได้เลยนะครับตัวนี้
ใช่ โหสุดยอดมากนะตัวนี้อย่างนี้เลย เห็นแล้วมันน่าชื่นใจนะพี่ เห็นรูปนะคะ
นะครับ
อย่างที่บอกนะคะลูกค้าอากาศร้อนๆแบบนี้เนาะเราต้องดื่มน้ำเย็นๆนะคะ ให้ร่างกายสดชื่นเนาะอย่าปล่อยให้แบบว่าร้อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน จะแบบเป็น heat stroke ได้นะลูกค้า
อ่า
นี่นะคะ ซื้อไว้ได้เลยค่ะ ได้ใช้แน่นอนเนาะ นี่ถังเก็บความเย็นนะคะ กระติกน้ำแข็งเนาะ ตัวนี้น้องจะดื้อนิดนึงนะคะ
<laughs> ครับผม
ตัวนี้น้องดื้อนิดนึงนะคะ
ค่อนข้างฝืด
ค่ะ ได้แล้วนะคะ
แข็งแรงครับ
นี่เลยนะคะ makita ตัวนี้นะคะ Type 4นะคะ ตัว 18 ลิตรตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 3 แบงค์เทา
อ่า
3 แบงค์เทาแล้วก็ 1 แบงค์เขียว
ครับ
3 แบงค์เทาแล้วก็ 1 แบงค์เขียวนะคะลูกค้า 3 แบงค์เทา
อืม
1 แบงค์เขียวนี้เลย ตัวนี้ Type 4 18 ลิตรนะคะลูกค้า อย่างที่เห็นไปด้านในกว้างมากๆนะคะ ใส่ได้หลายขวดเลยอย่างที่พี่แพนบอกไปตรงนี้ นี่จบไปแล้วนะคะ กับตัว makita นะจ๊ะ ตัวต่อไป นี่เลย มาถึงสายแดงของเราบ้างนะคะลูกค้า
อืม
Milwaukee เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ยกน้องขึ้นมาก่อน แล้วเราจะได้เอามิวไปแทนที่นะคะ แบบนี้นะจ๊ะนี่เลยเดี๋ยวเอามิวมาไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ
อืม
ตัว Milwaukee นี่ลูกค้าตัวนี้น้องเป็นรหัส 48228460 นะคะ ตัวนี้ นะเป็น cooler น้ำแข็งนะคะ หรือกระติกน้ำแข็งนั่นเอง ตัวนี้จะอยู่ที่ 5 แบงค์เทามีทอนนะคะ ของ Milwaukee ราคาจะอยู่ที่ 5 แบงค์เทามีทอน นี่เลย แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่
น้องหนิงอยากลอง stack ไหมครับ
ได้ค่ะพี่แพน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นนะลูกค้า เรามาดูกันว่า Milwaukee เนี่ยก็สามารถ stack ได้นะคะ กับกล่องเครื่องมือ
อ่า
โอ้
อ่ะ
เท่มากเลยนะคะ
แต่มิวนี้จะง่ายหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ดันเข้าไปเลยใช่ไหม
สไลด์ครับ ถอยไปอีกนิดนึงน้องหนิงนั่นแหละนะครับสไลด์เลย
นี่ แบบนี้โอ้
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยนะคะลูกค้า ง่ายมากๆลูกค้า
แล้วถ้าจะปลดล็อกล่ะครับน้องหนิง
เวลาปลดล็อกนะคะ ลูกค้านี่ อ๋อดัน
ดันขึ้นครับนะครับกดปึ๊บนะครับสไลด์มาข้างหน้าแค่นี้เองนะครับ
แค่นี้เองหลุดออกมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ตรงนี้นะคะ ดันขึ้น ปึ๊บอย่างนี้นะคะ ถ้าเวลาเข้าก็ ดันเข้าไปปกติได้เลย
เพราะว่า
เข้าล็อกเลย
ด้านล่างเขาจะมี เดือยของเขาอยู่นะครับเป็นซ็อกเก็ตเลย
ครับผม
สวมเข้าไป่
ใช
ติดเกาะแน่นแน่นอน
ตัวนี้นะคะผมเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บน้ำแข็งได้ถึง 30 ชั่วโมงเลยนะพี่แผนตัวนี้
อืม
โอ้เยอะอยู่นะ
การันตี30 ชั่วโมงเลย
ใช่การันตี 30 ชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็ มาตรฐานอยู่ที่ IP 65 นะจ๊ะ
อ่า
เดี๋ยวเราลองถอดออกมาก่อนเนาะ หรือว่าใส่ไว้นั่นแหละให้ดูรอบข้างก่อน
แล้วแต่น้องหนิงเลยครับนะครับ
อันนี้เป็นด้านหน้านะจ๊ะลูกค้าด้านหน้าเนาะน้องก็จะเป็น เวลาเปิดนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดล็อกของน้องนะคะนี่ปิดก็ปิดลงมาแบบนี้เลยและนี่ครับผม สามารถหิ้วได้แบบนี้นะคะนี่อุ้ยเบาอยู่นะน้ำหนักเบานะคะลูกค้าอุ้ยแล้วก็ จะเป็นทรงแบบหิ้วตรงๆตรงกลางแบบนี้เลยด้านหน้านะคะก็จะเป็นสกรีนคำว่า Milwaukee เอามาไว้ให้นะคะตรงนี้เนาะ ตรงฝา นะคะก็สกรีนตรงนี้ไว้เหมือนกันเนาะเอ๊ะตรงนี้สามารถใส่กล่องเครื่องมือได้ไหมพี่แพน
ใช่ครับนะครับ
อันเล็กๆเนาะ
ใช่สามารถ stack ขึ้นไปได้อีก
นี่เลยนะคะคือข้อดีของน้องเขานะลูกค้านี่ด้านข้างของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย
อ่า
ด้านหลังนะคะลูกค้า
ครับ ให้ดูด้านล่างหน่อยครับน้องหนิง
ได้เลย
นี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เข้าไปเกี่ยวนะครับเพื่อ stack กัน
ตรงนี้ใช่ไหมคะเกี่ยวตรงนี้นะคะ
ใช่ครับนะครับส่วนตัวสีดำนั่นคือตัวล็อก
ตัวล็อกถ้าเราจะปลดออกมันก็ต้องดันขึ้นเนาะน้องถึงจะหลุดออกมา
ใช่ครับ
นี่คือตัวที่ไปล็อกกับเขานะคะลูกค้า นี่เลย และจะบอกว่า Milwaukee นะคะ สีสวย <laughs> ส่วนตัวชอบสีแดง <laughs> นี่เปิดขึ้นมาง่ายมากๆเลยนะคะลูกค้าแล้วก็วิธีเปิดอย่างที่เราให้ดูไปตอนแรกนะคะแค่ดันตรงนี้ขึ้น เนาะแล้วก็เปิดล็อกออกมาแบบนี้นะคะ เปิดออกมา
อ่านะครับ
นี่เลย เป็นฝาเก็บความเย็นแบบนี้นะคะไม่ได้มีสกรีนอะไรแต่เพิ่มเติมมา
มีช่องใส่แยกด้วย
นี่ ใช่มีช่อง
มีถาด
ใช่ค่ะมีช่องมีถาดแยกออกมานะลูกค้าอันนี้เหมือนตู้เย็นมินิเลย
ใช่ครับน้องหนิงลองยกคว่ำมาให้ดูหน่อยครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ นี
เป็นแบ่บนี้นะครับช่องแบบว่าโปร่งๆเลยนะครับโล่งๆแล้วก็มี
แบบนี้ใช่ค่ะ
ช่องเล็กๆนะครับให้วางแยก
วางแยกลงไปแบบนี้
อีกด้านหนึ่งฮะน้องหนิง
อ๋อ
ใจเย็นนะครับอย่างนี้เลย
<laughs> นี่นะ <laughs> แบบนี้นะคะลูกค้านะนี่อุ้ย ขนาดตัวช่องเล็กๆนะคะยังมีสกรีนคำว่า Milwaukee มาอุ้ยเท่มากลูกค้า
นะครับ สามารถแยกแช่ได้ด้วย
ใช่แยกแช่ได้เลยนะคะเป็นช่องทรงตรงแบบทรงยาวเนาะ
อืม
Milwaukee เขาจะเป็นทรงยาวแบบนี้นะคะ
ใช่ครับนะครับ ตัวนี้มันเหมือนจะถ้าเกิดวางบนกล่องเครื่องมือ
ค่ะ
ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับมันจะกินพื้นที่ไปแค่ครึ่งเดียวเอง
โอ
ซึ่ง้ถ้าเราอยากเพิ่มกระติกน้ำไปอีกเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็ซื้อ2อันไปเลย
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็ไปล็อก เป็นคู่กัน
ล็อกให้มันเป็นสองข้าง
ใช่นะครับ พอเป็นคู่กันแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถ
ค่ะ
stack อย่างอื่นเพิ่มขึ้นไปได้อีก
ครับผมนี่แต่ว่าตัวนี้นะคะคุ้มมากๆเนาะข้างในดูแข็งแรงทั้งสองแบรนด์เลยนะคะพี่แพน
ครับ
ข้างในแบบแข็งแรงหนานะคะทั้งสองแบรนด์เลยเนาะแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเรามีเกิดถ้าเราแช่น้ำแข็งอะไรอย่างนี้
ครับ
นะคะถ้าสมมติมันมีน้ำซึมเนาะก็อาจจะต้องยกความเทออกเนาะพี่แพน เพราะว่าน้องไม่
ไม่ได้มีช่องระบายนะครับ
ใช่ไม่ได้มีช่องระบายน้ำมาให้นะคะลูกค้าอาจจะต้องคว่ำเทน้ำออกเอาเนาะนี่อุ้ยตรงนี้น่ารักเนาะมีช่องนี้มาให้ด้วยอาจจะใส่น้ำแข็งเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะลูกค้าแล้วก็แบบแช่น้ำเป๊ปซี่ก็ว่าไปนะคะแล้วแต่ลูกค้าได้เลย
ใช่ครับนะครับโอ้โห อากาศร้อนๆแล้วแบบว่าได้น้ำเย็นๆนะครับชื่นใจ
โอ้โห จะได้ชื่นใจ
นะครับ
ใช่ร้อนมากด้วยนะคะตอนนี้ นี่สองแบรนด์นะคะน่าซื้อทั้งสองแบรนด์เลยลูกค้า นะคะวิธีปิดง่ายๆเลย ปึ้งแค่นี้เลยครับผม
ครับผมนะครับแน่นหนานะครับ
นี่ถ้าลงล็อกก็คือแน่นเหมือนกันพี่แพน นี่โอ้โหสุดยอดเลยนะคะลูกค้าสองแบรนด์ นะคะราคาน่ารักทั้งสองแบรนด์เลยแบรนด์นี้ก็จะอยู่ที่4แบงค์เทามีทอนนะคะ Makita จะอยู่ที่4แบงค์เทามีทอน Milwaukee นะคะลูกค้าจะอยู่ที่5แบงค์เทามีทอนนะคะ โอ้เท่ทั้งสองแบรนด์เลยลูกค้าคุ้มมากๆนะคะยิ่งมีรูปมายั่วแบบนี้นะคะอยากกินน้ำเย็นๆเลยนะคะนี่เหมาะมากๆเลยสำหรับอากาศร้อนแล้วก็หน้าร้อนตอนนี้นะอย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยทั้ง Makita แล้วก็ Milwaukee น่าซื้อทั้งสองตัวเลยนะพี่แพน พี่แพนจะซื้อไหมคะพี่แพน
ครับผมนะครับยิ่ง Makita นะครับตอนนี้มีโปรอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ตอนนี้ Makita มีโปรลด 5% อยู่นะคะลูกค้าทุกรายการเลย
ใช่นะครับจัดได้ทั้งออนไลน์นะครับแล้วก็หน้าร้านเลย
เนาะ แล้วก็หน้า นะคะ กดสั่งซื้อมาได้เลยนะคะทั้งออนไลน์หรือว่าจะเข้ามาซื้อที่หน้าร้านก็ได้พี่ๆสายแคมป์ก็มีไว้ก็ได้นะคะลูกค้าเวลาไปตั้งเต็นท์หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยน้ำหนักเนี่ยน้องไม่ได้หนักเลยนะคะทั้งสองตัว แบรนด์เลยลูกค้าคือหิ้วง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะมีไว้ก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นพี่ช่างต่างๆเนาะที่ต้องออกตามไซต์หน้างานต่างๆนะคะแล้วอากาศร้อนแบบนี้เนี่ยต้องกินน้ำเย็นๆไปด้วยนะคะจะได้ชื่นใจแล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเนาะครับผม ยังไงนะคะก็ฝากนะคะฝาก2แบรนด์นะคะตอนนี้นะคะทั้งหน้าร้านและก็ออนไลน์นะคะที่ลดราคาอยู่เนาะจะเป็น Makita นะคะลด 5% แล้วก็ไดโมนะคะลด 10% นะทั้ง2แบรนด์มีจำนวนจำกัดนะคะลูกค้าใครที่สนใจหรือมีแผนจะซื้ออยู่2แบรนด์นี้นะคะรีบสั่งซื้อได้เลยเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ10ของแต่ละท่านเนาะมีจำนวนจำกัดนะคะรีบสั่งซื้อได้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะทั้ง กระติกน้ำทั้ง2แบรนด์นะคะ makita ก็milwaukee ครับผมแล้วก็ฝากหน้าร้านทั้ง2สาขาไว้ด้วยนะคะ ทั้งสาขานนทบุรีแล้วก็เชียงใหม่นะคะ ใครที่ไปแถวไหนเนาะอยากแวะเข้าไปเดินเล่นก็ได้เลยนะคะยินดีต้อนรับด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นหน้าร้านนนทบุรีนะคะ เราจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยร้านจะเปิด 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนวันเสาร์จะขยายเวลาปิดเนาะเป็น 9 โมงถึง 6 โมงเย็นครับผม ค่ะ มีอะไรอีกไหมคะพี่แพร
ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีนะคะถ้างั้นวันนี้ก็
นะครับ
ไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าก็กดติดตามนะคะ เพจไว้ได้ทั้ง 3 ช่องทางเลยนะคะ ไว้ติดตามว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรนะคะ หรือว่ามีอะไรพิเศษมาตอนไหนนะคะ ติดตามเอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้